สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมาต่อกันเรื่องของฉายารถยนต์นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำคลิปฉายารถยนต์ภาค 1 และภาค 2 ไปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยสามารถคลิกขึ้นไปดูตรงมุมขวามือบนนะครับตรงตัว i ท่านกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผม และคลิปนี้นะครับจะต่อกันในภาค 3 นะครับซึ่งก็มีอีก 10 รุ่นนะครับที่จะมาพูดถึงฉายารถยนต์นั่นเองและถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ คันแรกนะครับจากค่าย Mitsubishi นะครับมันคือ Mitsubishi Lancer Generation ที่ 6 นะครับหรือหลายๆท่านก็จะรู้จักกันในฉายาคำว่า E-Car นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Mitsubishi E-Car เนี่ยเหตุผลที่เขาเรียกกันแบบนี้นะครับเพราะรหัสตัวถังของมันนั่นเองนะครับซึ่งในช่วงที่เซียงกงนำอะไหล่รุ่นนี้เข้ามาตัดขายกันนะครับก็จะมีตัวถังสารพัดแบบเลยนะครับทั้งรหัส ECC แล้วก็ ECD และ ECB นะครับซึ่งรหัสตัวถังแบบนี้เนี่ยแหละครับมันมีคำว่า E นำหน้านะครับตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยนิยมเรียกกันว่า Mitsubishi Lancer E-Car นั่นเองก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีอีกฉายาหนึ่งนะครับซึ่งสมัยที่มันเปิดตัวใหม่ๆมีการเรียกมันว่า Mitsubishi Lancer โฉมนางสาวไทยนะครับเพราะถูกใช้เป็นของรางวัลให้กับนางสาวไทยในช่วงเวลานั้นนะครับตอนนั้นคือคุณป๊อปอาริยานะครับแต่ในภายหลังคำว่าโฉมนางสาวไทยก็ค่อยๆเลือนหายไปนะเหลือเพียงคำว่า E-Car ที่เรารู้จักกันถึงวันนี้นี่แหละ คันที่ 2 ยังอยู่กับ Mitsubishi Lancer นะครับและนี่คือ Mitsubishi Lancer EX นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นโฉมสุดท้ายของ Lancer ในบ้านเราเลยก็ว่าได้นะคนที่ขับขี่รุ่นนี้อยู่เนี่ยผมก็มองว่ามันมีข้อดีนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่มีวันตกรุ่นแล้วนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นสุดท้ายยังไงล่ะเอาเป็นว่ารุ่นนี้นะครับมีหน้าตาที่โฉบเฉี่ยวนะครับสวยคมดูแล้วมันบาดตาบาดใจนะครับฉายาของรุ่นนี้เนี่ยหลายๆท่านเรียกกันว่าหน้าฉลามหรือว่าเจ้าฉลามนะครับส่วนเหตุผลที่เรียกกันว่าหน้าฉลามนะครับก็น่าจะดูจากหน้าตาของมันนั่นแหละนะตรงด้านของไฟหน้าแล้วก็กระจังหน้านะครับรวมถึงด้านฝากระโปรงแล้วก็ด้านแก้มข้างนะครับโดยรวมแล้วนะครับมันออกแบบได้แบบสปอร์ตแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวนะครับซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยแหละครับที่ทำให้หลายๆท่านเรียกกันว่าหน้าฉลามนั่นเองก็ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะครับสำหรับ Lancer EX คันที่ 3 จากค่าย Toyota นะครับและนี่คือ Toyota Celica ST185 นะครับฉายาของรุ่นนี้นะครับหลายๆท่านเรียกกันว่าปลาคาร์ฟนั่นเองซึ่งที่เรียกกันแบบนี้เนี่ยน่าจะมาจากลวดลายของตัวรถนะครับที่เคยเป็นรถเข้าแข่งขันในรายการ World Rally Championship นะครับซึ่งลวดลายของตัวรถเนี่ยมีการติดสติกเกอร์หรือว่ามีการทำสีเนี่ยให้มีลักษณะที่คล้ายปลาคาร์ฟนะครับมีสีแดงกับสีเขียวแบบเป็นลวดลายนะครับปะปนกันให้อารมณ์เหมือนลวดลายของปลาคาร์ฟนั่นเองนะและในปัจจุบันเนี่ยก็มีโผล่มาอีกฉายาหนึ่งนะครับบางท่านก็เรียกกันว่า Celica Pop Up นะครับซึ่งที่เรียกว่า Pop Up เนี่ยคือไฟด้านหน้าของตัวรถนะครับที่มีการพับปิดเปิดได้เป็น Pop Up นั่นเอง หลายๆท่านก็จึงเรียกรุ่นนี้ว่า Toyota Celica Pop Up เหมือนกันนะ คันที่ 4 ยังอยู่กับ Toyota นะครับ และนี่คือ Toyota Soluna รหัสตัวถัง AL50 นั่นเอง ซึ่งหลายๆท่านก็จะเรียกรุ่นนี้ว่าโฉมมุมส้มนะครับ ซึ่งก็มาจากไฟด้านหน้าของรุ่นนี้นั่นเองนะครับ ที่มีมุมเป็นสีส้มนะครับ ในตอนนั้นเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีรุ่นไหนที่เป็นมุมสีส้มเหมือนกันนะ และเวลาผ่านไปก็มีโฉม Minor Change ออกมานะครับ หลายๆท่านเรียกโฉม Minor Change นี้ว่า Soluna หยดน้ำนะครับ ซึ่งคำว่าหยดน้ำเนี่ยก็มาจากไฟถอยหลังที่ติดฝากระโปรงท้ายอยู่นั่นเองนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายหยดน้ำส่วนตัวเนี่ยผมก็พยายามมองให้มันเป็นหยดน้ำอยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ เอาเป็นว่า 2 ชื่อนี้นะครับก็เป็นชื่อที่ติดปากมากๆนะครับทำให้คนไทยเนี่ยเรียกกันมาได้ถึงปัจจุบันเลยแหละ คันที่ 5 นะครับก็ยังอยู่กับ Toyota Soluna นะครับและนี่คือ Toyota Soluna Vios นะครับหรือหลายๆท่านก็ไม่เรียกว่า Soluna หรอก หลายๆท่านเขาก็เรียกว่า Vios ไปเลยนะครับ ซึ่ง Vios โฉมนี้นะครับจะเป็นเจเนอเรชันที่ 2 นะครับ หลายๆท่านเรียกกันว่าโฉมเห็บหมานั่นเองนะครับ ผมฟังครั้งแรกเนี่ยผมขำกลิ้งเลยนะ คือแบบอะไรนะโฉมเห็บหมาเหรอวะ ซึ่งเขาเรียกกันอย่างนี้จริงๆนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้มาล้อเล่นหรือไม่ได้มากวนโอยคนที่ขับรุ่นนี้นะครับพอดูจากรูปร่างตัวรถแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าก็เหมือนเห็บหมาอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นไง อาจจะเรียกแมลงเต่าทองก็ได้ป่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะมันมีลักษณะกลมๆนะครับ คือรูปลักษณ์ตัวรถเนี่ยมันจะมนๆกลมๆนะครับ มันจะไม่ได้เหลี่ยมสันอะไรมากมาย ผมคิดว่าคนที่ตั้งฉายาเห็บหมาเนี่ยน่าจะเป็นแฟนค่าย Honda นะครับ แล้วก็อาจจะขับ Honda City โฉม ZX นะครับ ซึ่งโฉมนี้โดนเรียกว่าแมลงสาบนะครับ คือแบบอยากจะเอาคืนน่ะเลยตั้งฉายาว่าเห็บหมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมก็พูดเป็นตุเป็นตะเลยนะ ผมพูดเล่นนะครับ คือไม่มีใครรู้นะครับว่าใครเป็นคนเรียกคนแรกสำหรับคำว่าเห็บหมา ซึ่งถ้าผมเป็นผู้ขับขี่ Vios Gen 2 คันนี้ผมคงรู้สึกเจ็บใจเหมือนกันนะครับที่โดนเรียกว่าเห็บหมาเนี่ย คันที่ 6 ก็ยังอยู่กับ Toyota นะครับ และนี่คือ Toyota Altis นั่นเองนะครับ หลายๆท่านจะคุ้นเคยหน้าตารุ่นนี้กันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าทำแท็กซี่ในบ้านเราอะนะ เอาเป็นว่ารุ่นนี้นะครับ หลายๆท่านเรียกมันว่า Altis หน้าหมูนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็มีลิโม่ด้วยนะครับสำหรับหน้าตาแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกลิโม่หน้าหมูด้วยหรือเปล่า ซึ่งคำว่าหน้าหมูนะครับก็มาจากหน้าตาของมันนั่นเองนะครับที่แอบจะคล้ายหมู คือผมก็พยายามมองนะครับว่ามันเป็นหมูยังไง แต่ก็มองไม่ออกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวรถนะครับมันอาจจะอ้วนๆกลมๆหรือเปล่านะครับ และด้านหน้ามันใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไฟหน้ากระจังหน้ามันเหมือนหน้าของหมูหรือเปล่านะ ผมก็น่าจะคิดได้แบบนี้นะครับ ส่วนอีกฉายาหนึ่งเนี่ยเขาก็เรียกกันว่าออติสตาถั่วนะครับ แต่หลังๆเองเนี่ยก็ไม่เห็นใครเรียกกันแล้วนะครับ ในช่วงที่เห็นเรียกกันเนี่ยก็มีอยู่พักเดียวเท่านั้นเองนะครับ เห็นเขาบอกว่าไฟด้านหน้าเนี่ยมันเหมือนถั่วลิสงนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็เห็นเขาเรียกกันว่าหน้าหมูอย่างเดียวแล้วนะ ในปัจจุบันเองหน้าหมูเนี่ยก็มีการขายมือสองกันเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านแท้หรือว่าแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ทั้งแบบหมกมาทั้งแบบไม่หมกนะ ซึ่งราคาบางคันเนี่ยถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ซะอีกนะครับ ตัวผมเองเนี่ยยังเคยคิดจะหาซื้อมาขับเล่นเลยนะ คันที่ 7 ก็ยังอยู่กับ Toyota นะครับและนี่คือ Toyota Corolla ae86 นะครับ ซึ่งฉายาของรุ่นนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านก็จะเรียกกันว่ารถส่งเต้าหู้นั่นเองนะครับ ฉายานี้ก็ได้มาจากการ์ตูนหรือภาพยนตร์เรื่อง Initial D นะครับ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยมีชื่อว่าทาคุมินะครับ ก็ขับ ae86 คันนี้แหละครับ drift ขึ้นเขาลงเขาอากินะเพื่อส่งเต้าหู้นะครับ และก็บังเอิญจับพลัดจับผลูได้มาเป็นนักแข่งในทีมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้มา spoil การ์ตูนนะ คือสรุปแล้วมันได้มาจากภาพยนตร์และก็การ์ตูนนั่นเองนะครับสำหรับฉายารถส่งเต้าหู้นะครับ แต่เจ้า ae86 เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่รูปร่างหน้าตาแบบนี้อย่างเดียวนะครับ มันยังมีตัวเลวินอีกด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็น ae86 เหมือนกันนะ บางคนเนี่ยเคยเข้าใจผิดนะครับว่าเจ้าเลวินเนี่ยคือ ae85 แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าหน้าตา 85 กับ 86 เนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับ และในปัจจุบันราคามันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ บางคนดูในการ์ตูนมาแล้วบอกว่าเฮ้ย 85 ถูกกว่า 86 เยอะโว้ย อะไรแบบนี้นะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ 85 กับ 86 เนี่ยราคาแม่งเกือบเท่ากันเลยครับในปัจจุบัน สรุปก็คือไม่ว่าจะเป็น ae85 ae86 หรือจะเป็น Trueno และก็ Levin นะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยราคาไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าราคาแพงพอกันเลยแหละ คันที่ 8 มาดูที่ค่าย Honda บ้างดีกว่านะครับ และนี่คือ Honda Civic FD นั่นเองนะครับ ปัจจุบันโฉมนี้ก็เรียกกันแบบนี้นะครับว่า FD น่าจะเข้าใจกันมากกว่า แต่ก็มีฉายาหนึ่งนะครับที่เขาเรียกกันนั่นก็คือ Civic นางฟ้านั่นเองนะครับ ผมนี่งงเลยครับว่า เอ๊ะ นางฟ้าเหรอ คือก็งงมากๆนะครับ ตอนที่ได้ยินฉายานี้ไปหาข้อมูลดู ก็มีหลาย ๆ ท่านที่งงแบบผมนะครับ แต่ก็ได้เหตุผลข้อหนึ่งนะครับที่พอจะเข้าใจได้นะครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า Civic นางฟ้านะครับเพราะรูปร่างหน้าตาของตัวรถนะครับมีการออกแบบได้สวยและลงตัวมากๆนะครับถ้าที่ผ่านมา Honda Civic ยังไม่เคยออกแบบรถได้สวยขนาดนี้เลย ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับเลยทำให้รุ่นนี้เนี่ยมีชื่อว่า Civic นางฟ้า จริงๆ ถ้าใครรู้เหตุผลอื่นก็สามารถบอกกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับตัวผมนี่ยังงงไม่หายเลยสำหรับคำว่านางฟ้า ส่วนอีกฉายาหนึ่งนะครับเหมือนเป็นฉายาตรงกันข้ามกับนางฟ้าเลยนะครับเรียกกันว่า Civic แต๊กแต๊กหรือว่า Civic ต๊อกต๊อกนั่นเองนะครับซึ่งฉายานี้เนี่ยน่าจะได้มาจากเสียงเครื่องยนต์ที่เกิดปัญหานะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะมีปัญหาประจำรุ่นก็คือเสียงต๊อกต๊อกที่แบบเกิดขึ้นตอนรอบเดินเบาหรือว่าเวลาที่เราจอดเข้าเกียร์ว่างหรือเกียร์ D ไว้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งจากที่ไปตามดูปัญหานะครับเขาบอกว่าปัญหานี้เกิดจากชาร์ปนะครับบางทีก็บอกว่าเกิดจากก้านชาร์ปอะไรประมาณนั้นนะซึ่งก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับจากที่ฟังหลายๆคนที่ใช้เนี่ยบางคนแบบพยายามจะเค้นให้มันพังมันก็ไม่พังนะครับบางคนเนี่ยดังมาตั้งนานแล้ว 5-6 หมื่นโลก็ยังขับได้ปกติอยู่นะครับแต่ก็เป็นชื่อเรียกที่มันดูขำไปเลยแหละสำหรับคำว่า Civic ต๊อกต๊อก คันที่ 9 ยังอยู่กับ Honda นะครับผมและนี่คือ Honda Accord Generation ที่ 4 นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกกันว่า Accord ตาเพชรนะครับ ซึ่งก็มีฉายาเดียวเลยแหละคำว่าตาเพชรเนี่ยก็น่าจะมาจากโคมไฟด้านหน้านะครับ ที่แบบวิบวับซะเหลือเกินนะครับ คือด้านในเนี่ยมันเป็นโคมเพชรไง ในสมัยนั้นเนี่ยน่าจะหาได้ยากนะครับสำหรับโคมเพชรวิบวับขนาดนี้นะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นโคมไฟใสๆแบบธรรมดา ซึ่งก็แทบไม่มีอะไรมากเลยนะครับสำหรับโฉมตาเพชรหลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วล่ะ ในปัจจุบันเองโฉมตาเพชรเนี่ยก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ราคาในปัจจุบันก็ร่วงโรยตามกาลเวลานะ ปัจจุบันเนี่ยหาได้ตั้งแต่ 30,000 กว่าบาทจนถึง 50,000 บาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยก็มองว่าเป็นรถที่แต่งสวยแล้วก็ภายในกว้างขวางอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยก็โคตรถูกเลยแหละ คันที่ 10 นะครับ ก็เป็นคันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ มันคือหน้าหมูนะครับ แต่ไม่ใช่ออติสหน้าหมู มันคือ Subaru Impreza หน้าหมูนั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งในรถที่ผมรู้สึกว่าโคตรสวยนะครับ แล้วก็โคตรน่าใช้ และก็โคตรแพงเลยนะครับ ในไทยเราเนี่ยเรียกรุ่นนี้ว่าหน้าหมูนะครับ ทั้งที่ไฟหน้าเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวมีสไตล์นะครับ ดูแล้วยังไงมันก็น่าเหี่ยวชัดๆใช่ไหม แต่ก็เรียกมันว่าหน้าหมูนะ กับการ Impreza อีกโฉมหนึ่งที่เป็นหน้าเหยี่ยวนะครับ หน้าตาเนี่ยก็น้องหมูดีๆนี่เองนะครับ คือแบบดูน่ารักจิ้มลิ้มเหมือนน้องหมู แต่ในบ้านเราเนี่ยก็เรียกมันว่าหน้าเหยี่ยวนะครับ ผมนี่งงไปหมดแล้วนะครับ ซึ่งไปหาข้อมูลมาหลายๆท่านก็สับสนเหมือนผมเนี่ยแหละนะครับ ว่าทำไมเรียกกันแบบนี้ กลับกันในต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกสลับกับเรานะครับ เราเรียกหน้าหมูเขาเรียกหน้าเหยี่ยว เราเรียกหน้าเหยี่ยวเขาเรียกหน้าหมูนะครับ ก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าคนแรกที่คิดชื่อนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับ เอาเป็นว่ารุ่นนี้นะครับ ราคาจับต้องได้ยากมากๆนะครับ ราคารถมือสองเนี่ยซื้อ Civic ป้ายแดงได้เลยก็ว่าได้นะครับ เอาเป็นว่าก็เหมาะสำหรับคนค่อนข้างมีเงินนะครับ เรียกได้ว่าเป็นของเล่นคนรวยอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ Subaru Impreza Subaru เดียวที่ผมจะซื้อได้เนี่ยก็คือ Subaru รถกระป๋อเท่านั้นแหละนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ